ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับคลิปนี้เราก็มาพบกันกับแนวทางของฮานอยนะครับ ฮานอยเมื่อวานนะเปิดหัวตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะครับสองเก้าสามบนสองสามเก้าบนแล้วก็เก้าสองล่างนะครับเมื่อวานเปิดหัวมาดีมาก ไปที่กาชาดนะครับสองห้าหกสี่แปดไม่มีนะครับไปรอบพิเศษห้าหกห้าเจ็ดหกมันก็ออกตัวเดิมนะครับเจ็ดหก หกห้าอะไรเนี่ย <laughs> เออไปรอบปกตินะครับมาที่ สามเก้าแปดนะครับเฉียดสามตัวอีกแล้วนะครับตัวเน้นนะครับเก้าแปดแปดเก้านะ อ่าแล้วก็ไปเจ็ดแปดดวีห้าห้าหนึ่งแปดสี่นะครับเมื่อวานก็ประมาณนี้นะครับที่มานะครับสามตัว สามตัวนะครับจากสิบตัวเข้าเก้าสองเก้าสามแล้วก็แปดเก้านะครับเก้ามา อย่างเดียวเลยเมื่อวานศูนย์ไม่มีอ่ะ มาดูของวันนี้นะครับวันนี้ผมวางตัวเด่นไปที่ เจ็ดแปดนะครับตัวเจาะก็ มาดูเฉพาะกิจเฉพาะกิจเขาเด่นที่ เจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งสองนะครับ เน้นที่อะไร เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับแปดหนึ่ง แปดสองนะครับ อ่าแล้วก็ จะมี อะไร เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดเก้านะครับตัวรองก็จะ วางไปที่ เจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับ แปดสามนะ แล้วก็ เจ็ดแปด อันนี้คือ อ่าของเฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจที่เด่นที่เน้นนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับแปดหนึ่งแปดสองนะครับ อ่าส่วนนอยรวมนอยรวมก็เด่นเจ็ดแปดไล่ตั้งแต่ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับอันนี้คือของนอยรวมนะครับนอยรวมเขาจะเด่นที่ตัวไหนบ้าง เอ่อนอยรวมผมวางไว้ที่ แปดสอง เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็ เจ็ดสาม นะครับ เจ็ดศูนย์อ่ะประมาณนี้นะครับแปดสองเจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ดศูนย์ ส่วน สามตัวสามตัวแตกผมวางไว้ที่ ศูนย์เก้าเจ็ดกับ หนึ่งแปดสองนะครับสองชุดนี้นะครับหนึ่งแปดสองกับศูนย์เก้าเจ็ดนะครับไม่แน่อาจจะแตกตั้งแต่เฉพาะกิจเลยก็ได้หนึ่งแปดสอง ศูนย์เก้าเจ็ด สองตัวนี้นะครับ โชคดีกันทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ